เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่
ไม่
ไม่ไม่ฟัง
มอเตอร์ไซค์เขาขี่เลน
อ่า
มอเตอร์ไซค์เขาขี่เลนซ้าย
อ่า ฟังนะฟังนะ
พี่ขี่เลนกลางงั้นมันไม่ได้บางทีรถมันมาเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ฟังพี่ฟังนะพี่อยู่เลนของพี่นะ
อ่า อ่า
ผม
ผมจะเบี่ยงซ้ายเข้ามานี่อ่ามันไม่ได้ขึ้นสะพานผมอ่ะอ่า
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่า อ่าโอเคแล้วพี่ฟังนะ ผมอยู่เลนกลาง
อ่า
พี่อยู่ทางขวาสุดนะ
ใช่เพราะ
พี่ฟังนะ
อ่าผมต้องเบี่ยงมาเข้านี่
แล้วพี่จะเบี่ยงหาผม ผมต้องบีบแต่
แต่มือไซอ่ะมือไซพี่จะเลี้ยวซ้ายพี่ต้องขี่เลนซ้ายดิ
อืม ลงมาจากสะพาน
ไม่พี่ดูใบขับขี่
ลงมาจากสะพาน
ตอนตอนพี่ทำใบขับขี่อ่ะ
ทำ
มือไซอ่ะขี่เลนซ้ายไหม
ไม่ขี่เลนซ้ายรู้แล้วแต่นี่คือเลนซ้ายเพราะลงมาจากสะพาน
อ่า ลงสะพานไหน
เอ้าลงสะพานไหนลงมาจากสะพานตรงไหนข้ามแยกไง
ผมก็ลงมาจากสะพานเหมือนกัน
ผมก็ลงจากสะพานมอไซค์ขึ้นสะพานได้ไม่มีป้ายที่ว่าขึ้นสะพาน
เออ อ่าขึ้นได้
ถูกเปล่าอ่าแล้วลงมาปุ๊บบีบแต่ทำไมหรอก็ปัดมาเลนซ้ายไง
อ่าแล้วพี่จะบีบแต่อะไร เอ้าก็จะเลี้ยวซ้ายไม่เข้าซ้ายทำไงอ่ะ
จะเลี้ยวซ้ายแล้วทำไมไม่ดูรถขวาก่อนซ้ายก่อนเล่าเฮ้ยไม่ใช่ดูก่อนดูก่อนก็อยู่ซ้ายไงลงสะพานมาเหมือนกันจะเอารถใหญ่ถูกอย่างเดียวก็ไม่ได้
ไม่ใช่มือไซค์พี่ต้องชิดซ้ายตลอดดิ มันไม่ใช่หรอกมือไซค์ต้องอยู่ซ้าย
อ้าวไม่ใช่อะไรไปย้อนกล้องเปล่าไปย้อนกล้องเปล่า
ไปย้อนกล้องทำไมกล้องหน้ารถก็มี
ก็ดูดิก็ดูดิจะได้รู้ทำไมเหรอแหมสับเลนจะเลี้ยวเลยเป็นไปได้เหรอ
เออ จะเลี้ยวที่ไหนมันต้องตีเข้าซ้ายเพื่อที่จะมาเลี้ยวนี่
แล้วมันแล้วมาถาม มึงเปิดกระจก
อ่าแล้วพี่เปิดแล้วแล้วพี่บีบแต่ทำไม
แล้วเปิดกระจก เปิดเอ้าไม่บีบได้ไงก็ออกมาอย่างนี้
ผมบอกมาตั้งนานแล้ว
โธ่อย่าออกมาตั้งนาน
ไปก่อนก็ต้องดูดิพี่
โธ่
พี่ไม่ดู
ดู
มือไซค์เขาขี่เลนซ้ายเข้าใจ
ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็อยู่เหมือนกันเลนซ้ายก็อยู่เหมือนกันแต่คุณ
ว่า
ไปขี่เข้าไปทำไมอ่ะเลนรถใหญ่อ่ะ
อยู่เลนขวาสุด ก็อยู่เลนขวาสุดแล้วเข้าซ้ายทำไม
แล้วอยู่เลนกลางทำไมมือไซค์เขาอยู่เลนซ้าย
แล้วตะโกนด่าคนอื่นเขาด้วยเปิดกระจกตะโกนด่า
ก็ด่านะมึงบีบแต่ทำไมบีบแต่ยาวเขาเรียกคำว่าคุยเข้าใจหรือเปล่า
เอ้า
ถ้าบีบแต่ขอตังค์ปิ๊กปิ๊ก
อ๋อ อ๋อ
เออผมจะไป
จะตบผมใช่ไหม
หรือว่าปิ๊กผมจะไป
จะตบใช่ไหม
ไม่ใช่จะบอกว่าไอ้ปิ๊กอย่างนั้นเขาความหมายมันความหมายของแต่ยาวมันบอกว่าคุย
เออ โอเค เอาเลย คิดว่าถูก